เฮ้ยดู เขาคนนี้ มีนามว่าปายปาย
คือบ่หัวว่ะ
เอา ก็กูมาผู้หญิงแม่
ไม่ได้นะให้มึงเป็นทอมแค่อายุยี่สิบแปด อายุยี่สิบเก้ามึงต้องเป็นผู้หญิง
เพื่ออะไรวะเนี่ย
เสือสีฟ้าในโตเก่งข่อยเลย
เคยรู้สึกเววา
ลูกพี่กับตัวเก่ง ว่าเป็นลูกพี่ป่ะ ว่าเป็นลูกพี่ป่ะ
เคยมองหา
ซื้อซื้อเสื้อใส่
ความรักนั้นมันอยู่ที่ใด
โอ้ตั้งแต่สมัยใส่เสื้อพี่น้ำเพื่อนน่ะ
โลกใบใหญ่เหลือเกินมีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่
งานแรกของไปไป
ใบ เดิม กลับไม่เคยต้องเหงาใจ
แต่งหน้ากับว่าเป็นเงินครับ
แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้
ร้องไห้ ขี้แง
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
แม่ยายเบนกับไปไป พูดได้ป่ะ แม่ยายเบนกับไปไป
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
ไป รู้แล้วว่าปากเหมือนเอง
หัวใจ
เหมือนพ่อ
จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
เหมือนเป๊ะเลย ไปไปแล้วพ่อใหญ่เชง
เธอนั้นคือความรัก
รับรางวัลจากจุ รับรางวัลจากลูกทุ่ง
ขอเป็นรัก
คมชัดลึกก็มา
ที่ดีจนไม่มีคำบรรยา
E
ย
U B G E T
เหลือเกิน
งานแรกของลูกไป
ที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย
ไว้
เธอเป็นมากกว่ารัก
อันนี้เป็นเจ๊ค่ะ
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหารอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ
ขอบคุณนะแม่ ขอบคุณที่ ไม่ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน แม่ก็ยังกัดฟันสู้แล้วก็ส่งลูกคนนี้จนเรียนจบมหาลัย
ไปไปคนนี้ครับ
มหาลัย ใบปริญญาปีใบปริญญาใบนี้ ก็เหมือนหยาดเหงื่อของแม่ เตงว่า
รักตัวเองมากๆนะคะ สุดท้ายก็เจอว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ
มีเฮียเบสด้วยดิกีตาร์ พี่อันพี่อัน
ฉันคือเธอ
ผลปรากฏว่าวันนี้ไปไปเอาคุดไว้แต่เอาทองขายแล้วครับ
Happy birthday to you.
ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมนอนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนหรอกครับ ไปมันคือหนาอ้วนเถอะที่กี่ นะ
มาไกลครับ
แก้มมันคือหนาอ้วนจังวะ
ครับ